Hello everyone, welcome to English with Dewny. เอา
สุดสวยต่อยตึ้งตัง
อ่ะไปเลยนะคะ เอากดแทบไม่ทัน อ่ะทีนี้ อันนี้เราทำแล้วหรือเปล่า ในหนังสือ มันอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดอ่ะ Answer the questions น่าจะอยู่ในแบบฝึกหัด สัปดาห์ที่แล้วครูสั่งการบ้านไปไหม
เคยทำแล้วค่ะ
ไม่ได้สั่งใช่ไหมพอสอบแล้วก็ไม่ได้สั่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้อยู่ในข้อที่สี่ใช่ไหม Answer the question ข้อที่สี่หน้าสิบหกไหนลองเปิดซิในแบบฝึกหัด Open your exercise book on page sixteen. Open your exercise book on page sixteen. อันนี้ทำแล้วหรือเปล่าคะ
ทำแล้วค่ะ
ทำแล้วครับ
อ่าทำแล้วแล้วก็เฉลยแล้ว
ทำแล้วครับ
เฉลยแล้วไหม
ทำแล้วครับ ส่งแล้วครับ
เฉลยแล้วไหมครับ
แม่ส่ง
เฮ้ย
ทำเสร็จแล้วครับ
จำไม่ได้
ครูเฉลยเรียบร้อยแล้วครับ
เพราะเราตรวจแล้ว เฉลยหรือเปล่าจิรามณีเธออย่าทำ
เสร็จแล้วค่ะ
เฉลยแล้วไหมครูเฉลยแล้วไหมคะ
เฉลยแล้วครับ
เลยแล้ว
เพราะมันแล้วแต่เราอ่ะ อันเนี้ยแล้วแต่ความคิดของเรา เขาบอกว่าอันแรกเขาบอกว่าอะไรคะ
ใช่
What sport is the most exciting?
คุณเอ่อกีฬาอะไรน่าตื่นเต้นที่สุด
กีฬาอะไรน่า
กีฬาอะไรที่นักเรียนคิดว่าน่าตื่นเต้นที่สุด
ตื่นเต้น
เพราะฉะนั้นหนูหนูก็เขียนอะไรคะ I think the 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 is the most exciting ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้คุณครูเขียนว่าอะไร I think sailing is the most exciting ก็คือกีฬาอะไรเอ่ย ล่องเรือใช่ไหมอ่ะ และทีนี้เราก็เขียนตามความคิดของเราไป องรีเขียนว่าอะไรข้อที่หนึ่ง
I think surfing is the most exciting.
อ๋อ you think surfing is the most exciting, right?
ผมส่ง
Number two, what sport is the most frightening? อ่ะก๊อฟข้อนี้ก๊อฟตอบอะไรข้อที่สอง
I think เอ่อ
I think
climbing.
I think
I think climbing
climbing is
is
the most
is the most frightening frightening
frightening. อ่า very good.
frightening.
อ่า ของคุณครูก็ตอบ I think skating is the most frightening นะคะ Next, number three, which sport is the most boring? โอนิชา อ่ะเพียวเพียวตอบว่าอะไรข้อที่สาม Which sport is the most boring?
แป๊บหนึ่งนะ คะ
I think skateboarding is the more brand
เอาน้ำใสก่อนก็ได้ข้อที่สามน้ำใสตอบว่าอะไรเอ่ย
boring.
Styling.
Selling น้องตอบให้เต็มประโยคนะ
Sailing.
I think
I think sailing most
is the most boring อ่าหนูใส่
boring.
is ด้วยนะคะ is the most boring โอเค น้องเขียนเหมือนครูไหมโอเค ข้อ number four what sport is the most dangerous ชานนท์เดี๋ยวข้อสุดท้ายเพียวๆนะ
ครับ
What sport is the most dangerous? Number four dangerous dangerous คืออะไรคะ อันตรายใช่ไหม กีฬาอะไรที่ชานนท์คิดว่ามันอันตรายที่สุดอ่า
ใช่ จะตอบอยู่ ไม่ทัน
ปื้มเขียนว่าอะไร ปื้มได้ยินครูไหมเนี่ย ปื้ม ปื้มลืมลืมเปิดไมค์ค่ะ
ได้ยินครับ
อ่า ตอบเลยค่ะ แล้วเธอก็ปิดไมค์อีกแล้ว
ฟุตบอลครับ
อ่า น้องตอบให้เต็มประโยค I think football is the most
Dangerous.
อ่า dangerous เออ
ได้ที่อยาก
เธอปล่อยให้ก้ากล้ากาวิ่งอยู่เลยตะกี้
I go dangerous.
เขาคิดว่าฟุตบอลใช่ไหมที่มันอันตราย
Dangerous.
มันแล้วแต่นะ บางคนก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ อ่ะทีนี้ number four number five what sport do you like best Lucas
I love football.
what sport do you like best Lucas
I love football.
คุณครูให้หนูคุณครูให้หนู
Lucas
อะไร
อ่ะเพียวเพียว sorry อ่ะให้เพียวเพียว What sport do you like best?
I love skateboarding.
I like skateboard.
อ๋อ you like skateboard อ่า เหมือนคุณครูก็บอกว่า I like swimming the best คุณครูชอบว่ายน้ำที่สุดนะคะ Next อ่ะครูเรียงลำดับผิด โอเค Next open your book on page twenty-one เปิดทีนี้นักเรียนเปิดไปดูในหนังสือก่อน ก่อนที่จะมาเปิดแบบฝึกหัดอีกรอบหนึ่งไปเปิด เปิดไปดูในหนังสือหน้าที่เท่าไหร่คะ twenty-one
ยี่สิบเอ็ดครับหนังสือครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดค่ะ
อ่า twenty-one Look at this picture. Ken favorite sport. อ่าดูซิเคนทำอะไร ในรูปนี้คือเด็กชายเคนนะคะ เคนทำอะไรเอ่ย
เล่นเทนนิสครับแบดมินตัน
อ่า
เทนนิส
no no not badminton หนูเห็นลูกไหมลูก ลูกเท่าลูกเมลอนนั้น
เทนนิสเทน เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ
ค่ะคุณดิวคะในหนังสือหรือในแบบฝึกหัดนะคะ
Book book
สื่อ
on your book
กับพี่หลวง
หนังสือหรือแบบฝึกหัด
หนังสือค่ะ
หนังสือครับ
โอเค
แล้วแล้วบอกไปแล้ว ว่าหนังสือ
อะไร โอเค อ่าทีนี้เขาบอกว่าอะไร Read the text อ่าอ่านข้อความ about Ken's favorite sport เกี่ยวกับอะไรคะ Ken's คนที่ชื่อเคนเป็นไง favorite sport กีฬาที่เคนเป็นยังไงคะ favorite กีฬาที่เคนอะไร
ชอบ ชอบ
อ่า กีฬาที่เคนชื่นชอบ Then answer the question จากนั้นให้ตอบคำถาม ห้า ข้อด้านล่างนะคะ ทีนี้เรามาช่วยแปล อ่ะ ใครจะช่วยอ่านครูบ้าง ขอประโยคแรกจนถึงจุด full stop ที่ครู mark ไว้ค่ะ เคนบอกว่าอะไรเอ่ย น้องป สี่ อ่านปลอเลยนะ
ครับขออนุญาตไปปัสสาวะครับ Favorite sport is
อ่าอ่าฟังน้ำใสก่อน
tennis.
one two three.
My favorite sport is tennis.
My favorite sport is tennis. What does it mean? แปลว่าอะไรเอ่ย กีฬาที่ฉันเป็นไง
เขาเล่น
เคนก็บอกว่า
กีฬาที่ฉันเล่นคือเทนนิส
กีฬาที่ฉันชื่นชอบก็คือกีฬาอะไรคะ
เทนนิสค่ะ
เทนนิสค่ะ อ่า next question next sentence ใครเป็นคนอ่านประโยคต่อไป เปิดไมค์มาเลยค่ะ ยาวหน่อย เดี๋ยวคุณครูช่วยไม่เป็นไร อองรีอองอองอยู่ไหม อองรีช่วยครูหน่อย อองรีหายแล้ว
อยู่ครับ
เอายังอยู่นะ โอเค อ่ะ ประโยคถัดไปค่ะ จาก I like ตรงนี้จนถึง equipment เดี๋ยวคุณครูช่วยไม่เป็นไร น้องอ่านมาก่อน
I do I do not need expensive
ตรงนี้ลูกตรงนี้ตรงนี้ประโยคนี้
Equipment เหรอครับ
อันนี้อันนี้ I like อันนี้ลูก
I like it because it is exci- exciting
ค่ะ
and I do not need expensive
equipment อ่า equipment
equipment.
อ่า equipment แปลว่าอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ I like it because ฉันชอบมันเพราะว่าอ่า because เราจะเจอบ่อยในข้อสอบ โอเน็ต นะคะ เป็นการให้เหตุผลนะคะ It is exciting เพราะว่ามันเป็นยังไงคะอ่ากีฬาเทนนิสเนี่ยเขาบอกว่ามันน่าตื่นเต้น and I do not ฉันไม่ต้องอะไร do not need expensive equipment อ่าฉันก็ไม่ต้องจ่ายค่าอะไร ไม่ต้องมีเครื่องมือเขาเรียกว่าอะไร อุปกรณ์ที่มันแพงๆอะค่ะ แต่แพงนะหัวไม้เทนนิสแพงนะ <coughs> I do not need expensive equipment อ่ะ expensive แปลว่าอะไรคะ ราคา มีราคาแพงให้นักเรียนเขียนลงไปด้วยนะคะ equipment แปลว่าอุปกรณ์ อ่า อุปกรณ์ equipment sport equipment ก็คืออุปกรณ์ในการเล่นกีฬานี่แหละ ตอนนี้เขาพูดถึงกีฬาเทนนิส เพราะฉะนั้น equipment ในที่นี้ที่เขาพูดถึงก็คืออุปกรณ์ที่ใช้เล่นเทนนิสนั่นเองก็มีอะไรบ้าง มีแค่ลูกบอลใช่ไหม แล้วก็ไม้ตีเทนนิส เขาก็คิดว่าแค่นั้น แต่ว่าในขณะที่เราจะเล่นได้เนี่ยเราก็ต้องไปเช่าเช่าพื้นที่สนามเขาใช่ไหมในการเล่น หรือถ้ามีตังค์หน่อยก็คือสร้างเองที่บ้านเลย ใช่ไหมคะ ก็ต้องใช้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าว่ายน้ำไม่ต้องไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะ ไปว่ายในทะเลก็ได้ แต่อาจจะว่ายยากหน่อย บ้านครูก็ไปว่ายในคลองเอาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ต่อค่ะ ประโยคถัดไปเอาเมิร์ดเมิร์ดช่วยครูหน่อยเร็ว
ครับ
อ่าเมิร์ด
พาราพล
ครับ
ประโยคถัดไปเมิร์ดตั้งแต่ I only I only to trainers อ่ะในเมิร์ดแล้วอ่ะเมิร์ดครับ อยู่ไหมเอ่ย อ่ะมา
อยู่ครับ
ช่วยครูอ่านหน่อยเร็ว
I only need a
Racket.
Racket, a tennis ball and
Trainers.
trainer.
อืม ถ้าเราจะเจอบ่อยเทรนเนอร์นี้เราก็จะคิดว่าเป็นคนมาช่วย train เราเหมือนเวลาเราเล่น weight ใช่ไหม แต่ในที่นี้มันแปลว่ารองเท้าค่ะ รองเท้ากีฬานะ อ่ะ มีคำศัพท์ใหม่อะไรอีก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครูเขียนให้ อ่ะ trainers รองเท้ากีฬาให้เราเขียนไปด้วยนะคะ รองเท้ากีฬา ไหนรอจุฬาแล้ว อ่ะรองเท้ากีฬา เอาเป็นสีแดงแล้วกัน โอเค รองเท้ากีฬาแล้ว racket racket ตรงนี้นะคะ racket คือไม้ตีเทนนิสนะคะ เราเรียกว่า racket ไม้ตีเทนนิสนะคะ ประโยคนี้นะ
ครูครับไทยฝันกำลังทำอยู่นะครู
อ่า ค่ะ เร็วใช่นะ a tennis ball ตรงนี้ a tennis ball คืออะไรคะ
เขาส่ง
ลูกเทนนิสนั่นเอง อ่าเขาบอกว่ามันต้องใช้อุปกรณ์ไม่แพงมาก ก็คือมีอะไรบ้าง มีลูกเทนนิส อ่ะ tennis tennis ball ก็ยาวหน่อยนะ มีลูกเทนนิส มีไม้ตีเทนนิส มีแร็คเก็ตหนึ่งและสองมีอะไร อ่า มีแร็คเก็ตก็คือไม้ตีเทนนิสหนึ่งและอ่ะ tennis ball ลูกเทนนิสสอง แล้วก็อย่างที่สามก็คือ trainers รองเท้ากีฬาใช่ไหมคะ เวลาที่เขาจะตีเขาก็ตีเท้าเปล่ามันก็ไม่ได้อะนะ อ่า อันนี้คือ trainers เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย อ่า trainers อันนี้คืออะไร
เห็นค่ะ
tennis ball อันนี้คืออะไร racket โอเคไหมคะ ก็มีสามอย่างก็เล่นได้แล้ว อ่า เขาคิดอย่างนั้นนะคะ ต่อไป อ่าเดี๋ยวครูอ่านไปเลยแล้วกัน I always เดี๋ยวครูอ่านแต่ว่านักเรียนต้องช่วยแปล โอเคไหม I always play tennis at a tennis court near my house อ่าเขาไม่ต้องเช่าเพราะว่าอะไรอยู่ใกล้บ้าน เขาอาจจะอยู่ในหมู่บ้านที่เขามีสนามเทนนิสอยู่แล้วนะคะ I always ฉันมักจะเล่นอะไรคะ I always play ต้องมีคะแนนมาบวกเพิ่มใช่ไหมเนี่ย ถึงจะช่วยแปลให้ I always play เล่นอะไรเอ่ย
เทนนิสครับ
อ๋อ
เทนนิส
at a tennis court
รู้แล้วค่ะเนี่ย
เราไม่เปิดไมค์อ่ะ ไม่ได้ยินเลยชมพู่ถ้าชมพู่พูดข้างหน้า ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ได้ยินไหมคะ
เออ ถ้าชมพู่ไปพูดอย่างนั้นอะได้ยิน แต่ถ้าอยู่หน้ากล้องไม่ได้ยินเลย At a tennis court ก็คือสนามอะไรเอ่ย
โทรศัพท์
tennis court ก็คือนี่แหละ สนามเล่นเทนนิสนี่แหละ Near my house อยู่ยังไงคะ กับบ้านของฉัน อยู่ใกล้กันใช่ไหม เงียบเมิร์ดก็ไม่เปิดไมค์แล้ววันนี้ เป็นอะไรอ่ะป หกงั้นครูไม่แปลให้แล้วนะ ให้ไปเปิดดิกชันนารีแปลเองนะ ถ้าไม่ช่วยแปล
รอบนึงนะคะเมื่อกี้แบบว่าเน็ตกระตุกนะคะ
ของจิรามานีเนี่ยต้อง เอ่อชมพู่ต้องใส่หูฟังแล้วล่ะลูกแล้วก็พูดกับไมค์หูฟังอ่ะ ไม่ได้ยินเลยแม่เจ้า I play there ฉันเล่นที่นั่น with my dad กับใครคะ
พ่อครับ
อ่ะกับพ่อ and my sister แล้วก็กับใคร
ต่อค่ะ
น้องสาวหรือพี่ชาย
พี่ชาย
น้องสาวหรือพี่สาวใช่ไหมคะ I sometimes win เป็นยังไงคะ
บางครั้งเขาก็ชนะ
บางครั้งฉันก็ชนะ I have a great time มีเวลาไงคะ ฉันมีเวลาที่ดีมาก ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ดีของเขาแหละที่เขาได้เล่นเทนนิส อ่ะคำถาม เดี๋ยวครูไปหน้าถัดไปสิ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
อ่ะโอเค ได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วค่ะ คำถามเขาบอกว่าอะไรครูไม่ย้อนไปนะ อ่าเคลียร์อ่ะคำถามเขาบอกว่าอะไร What is Ken's sport favorite sport? อ่า number one หนูจะตอบว่าไง ข้อนี้ What is Ken's favorite sport?
ชอบเขาชื่นชอบ
ครูไม่แปลด้วยนะ
เขาชื่นชอบเทนนิสค่ะ
อ่าหนูจะตอบว่าอะไร
แต่ว่า
Ken favorite is tennis ครับ
อ่า Ken's favorite sport is tennis หรือว่าตอบ tennis ไปเลยก็ได้ เป็นภาเขาเรียกอะไร ถ้าตอบภาษาพูดเราก็ตอบแค่คำตอบไปเลยคือ tennis จบ เป็นนั้นเข้าใจกัน แต่ถ้าภาษาเขียนให้เป็นทางการหน่อยก็คือตอบให้เต็มประโยคนะคะ Ken favorite sport is tennis. Number two, why does he like it? Why does he like it? ทำไมเขาถึงชอบ
He likes it because it is exciting.
And I do not need expensive
Equipment, right? อ่า
equipment like
very good. Because it is exciting เพราะเขาบอกว่ามันเป็นไงคะ น่าตื่นเต้นใช่ไหม And he doesn't need ต้องใช้ doesn't นะคะ เพราะเราพูดถึงเขา ประธานเอกพจน์ต้องเปลี่ยน do เป็น does นะ ตรงนี้นะคะ He doesn't need expensive equipment และเขาก็ไม่ต้องมีอุปกรณ์ที่แพงๆ โอเคไหม Number three, what equipment does he need? อ่า เขาต้อง need แปลว่าต้องการนะคะ ต้องการ นอกจากคำว่า want ที่แปลว่าต้องการแล้ว need ก็แปลว่าต้องการด้วย แต่ว่า need อ่ะจะแปลว่าต้องการแบบขาดไม่ได้ประมาณนั้น ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือในที่นี้ถ้าไม่มีอุปกรณ์เหล่านั้นนะเขาก็จะเล่นไม่ได้เลย equipment อ่า เขาต้องการอะไรบ้าง เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วมีกี่อย่าง
สามอย่างค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
อย่างค่ะ มีรองเท้ากีฬาค่ะ แล้วก็มีลูก
Trainers อ่า tennis ball and
ลูกเทนนิส ไม้เทนนิส
แร็กเก็ต
racket โอเค
แร็กเก็ต
He needs อ่าเขาใส่มาเลย He needs a racket, a tennis ball and trainers.
เนื้อ
Trainers เราต้องเติม s ไปด้วยเพราะรองเท้ามีสองข้าง โอเคไหม Number four, where does he do it? อ่า where เขาถามถึงอะไร Where เขาถามถึงอะไรเอ่ย ดับเบิลยู เอช question เราเรียนไปแล้วใช่ไหม ตั้งแต่ต้นปีต้นเทอมพอรอเขาถามถึงอะไร
เขาเล่นกีฬาอะไรเหรอคะ
เขาเล่นกีฬานั้น เขาทำ he do it เขาทำสิ่งนั้นที่ไหน
ไหน
ไหน
อ่า เราบอกว่าอะไร He play at a tennis court อ่า เขาเล่นที่อะไรคะ tennis court near his house ใกล้บ้านของเขาจากในประโยคเขาบอกว่า near my house เราก็ต้องตอบเป็น his house เพราะเราพูดถึงเขา โอเคไหมคะ He plays เห็นไหมกิริยาเติม s กิริยาเติม s เพราะประธานเป็นเอกพจน์ He plays at the tennis court near his house. เขาเล่นที่อ่า at แปลว่าที่นะคะ ที่ a tennis court ที่สนามเทนนิส near his house ใกล้บ้านของเขานะคะคำตอบนี้นักเรียนต้องเขียนในหนังสือด้วยนะ ข้างๆนะ เขียนข้างๆท้ายประโยคคำถามอะค่ะ Number five, who does he play with? Who does he play with? เขาเล่นกับใคร
พ่อค่ะ
He play with
พ่อและพี่สาวหรือน้องสาวค่ะ
his dad and ah his sister, right? He play with his dad and his sister. Okay. อ่ะเดี๋ยวครูก็ส่ง point ไปให้นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำตอบในหนังสือ นักเรียนไม่ต้องถ่ายลงนะ อะไรที่อยู่ในหนังสืออ่ะ ให้นักเรียนเขียนลงไปเลย เดี๋ยวค่อยเอามาส่ง เดี๋ยวครูค่อยนัดเอามาส่งตอน ตอนจะเก็บคะแนนตอนท้ายนู่นแหละ ตอนใกล้จะสอบอะค่ะ แต่ว่าแบบฝึกหัดอะถ่ายมานะ แบบฝึกหัด เพราะครูต้องเก็บคะแนนเลยในแบบฝึกหัด
ค่ะ
อ่าทำไมไม่ไปทำไม อ่ะ ทีนี้ในหนังสือค่ะอ๋อในแบบฝึกหัดเลยเปิดไป sorry open your exercise book อันนี้นักเรียนต้องแปลเองแล้วแหละครูจะดูซิ มันจะมีคำที่แบบว่าที่แบบว่าแบบว่าเป็น เดี๋ยวครูให้ดูก็ได้ อ่ะ ครูให้มาแล้วคำว่า white water เขาบอกว่า read and answer the question ให้นักเรียนไปแปลคำอ่าไปแปลบทความนี้มานะคะ ในแบบฝึกหัดหน้า สิบเจ็ด นะคะ on your exercise book on page seventeen number five read and answer the question อ่า they have four questions เขามีมาให้สี่คำถามนะคะ นักเรียนเห็นไหม ในแบบฝึกหัดของนักเรียนมีมาให้สี่คำถาม เขาไปทำอะไรดูจากภาพสิเขาทำอะไร in Thai call
พาย พายเรือไปเล่นพายเรือ
เขา
เล่นพายเรือค่ะ
อ่ะคล้ายๆล่องแก่งบ้านเราไหม
คล้ายๆค่ะ
อ่า คล้ายๆล่องแก่งบ้านเรา แต่ของเขาสถานที่ดูสิ จะโหดไปหน่อยนะ มีโขดหินอะไรด้วย อ่ะเขาบอกว่าอะไร
ในภาพเหมือนเขาจะตกเหวครู
white เออ เหมือนเขาจะตกเหวเลย ใครจะไปพายเรือตกเหวแล้วเธอ อ่ะเขาบอกขึ้นต้นด้วยอะไร
เขาต้องเป็นคนที่ฉลาดเกินไป
white water เขาขึ้นต้นมาเลย white water rafting อ่าแต่ครูแปลมาให้คำหนึ่งก็คือ white water white water แปลว่าไม่ได้แปลว่าน้ำสีขาวนะคะ แปลว่าอะไร กระแสน้ำที่ไหลแรงและเชี่ยวกรากกรากจนเป็นฟองสีขาวก็คือแบบเนี้ย
กระแสน้
ก็คือแบบเนี้ยค่ะ อ่า เห็นไหมที่เป็นฟองสีขาวๆแบบเนี้ย ก็คือน้ำไหลแรงๆ เหมือนที่น้ำตกอ่ะ อ่า เขาจะเรียกว่า white water white water white water rafting rafting what does it mean rafting แปลว่าอะไรเอ่ย
ำไม่รู้
Rafting ไม่รู้เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องไปหามา โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้ครูให้อีกคำหนึ่งคือคำว่า raft raft คำนี้นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย เรือยางหรือพลาสติก อ่า ก็คืออันนี้ ก็คืออันนี้ถูกไหม เนี่ยคือ raft raft เพราะฉะนั้น rafting เราเอาคำว่า raft นี้มาเติม ing มันจะแปลว่าอะไร ไปดูนะคะ rafting มันไม่ได้แปลว่า เรือยางกำลังทำเรือยางอยู่ไม่ใช่นะคะ เติม ing แล้วบอกว่ากำลังทำเรือยางอยู่ ไม่ใช่นะ ไปดูนะ มีอีกไหมอ่าครูให้มาอีกคำหนึ่งแล้ว ครูใจดีนะเนี่ย life jacket life jacket อ่าให้นักเรียนเขียนลงไปด้วยนะคะคำศัพท์ที่ครูให้ไป
เสื้อชูชีพ
ให้นักเรียนเขียนลงไปด้วย แล้วก็ไปประกอบกับคำศัพท์ที่นักเรียนต้องหาเอง มีอีกไหมอ่ะ อ่าไม่มี อ่าโอเค วีรพัฒน์เธอนอนเรียนเหรอ อ่า ปิดไมค์หนีครูไปแล้ว อ่ามีสามคำนะคะกาตัง ถ้าไม่อยากต่อเวลา เธอต้องเขียนลงไป อ่า นักเรียนต้องเขียนในแบบฝึกหัดแล้วเอาเปิดกล้องให้ครูดูด้วย เอางี้ดีกว่า สามคำนี้นะคะ นักเรียนต้องเขียนไปก่อน
แค่นั้นนะครู อันนี้ไหม
สามคำนี้นักเรียนต้องเขียนลงไปในแบบฝึกหัด และเปิดกล้องให้คุณครูดูด้วยนะคะ
เขียนแล้วเด้อค่ะ
อ่า เขียนแล้วด้วย โอเค ทีนี้
ที่จะแตกครับครู
อะไรนะคะ
ไม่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 เห็นแล้ว
หน้าที่สิบเจ็ดเธอเห็นไหมอันนี้
เห็นแล้วครู
โอเค อ่าทีนี้ให้นักเรียนไปแปลบทความนี้มาเอง แล้วก็ตอบคำถามลงในแบบฝึกหัด มีข้อเดียว ข้อนี้แหละ การบ้าน โอเคไหม ไปแปลมาให้เข้าใจด้วยนะ White water rafting is an extreme sport.
ค่ะ โอเคค่ะ
People usually do it in summer. They travel very fast down a river in a raft. Something they fall into the water. Sometimes, sorry. Sometimes they fall into the water, so they have to wear life jackets. White water rafting is dangerous, but some people like it because they think it is exciting.
ชินภัทรชันชรุนอ่า เดี๋ยวมันจะปิดไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปแปลบทความนี้ใส่มานะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยวคุณครูจะ
goodbye
วันศุกร์คุณครูจะสุ่มถามนะคะ
ว้า
ครับ
ครูครับวันนี้ครูทวงการบ้านใหม่ได้ไหมครับ
ฉันนั้นยังไม่พร้อม
บ๊ายบาย goodbye morning and
การบ้านข้อ
จะตอบ
goodbye
ห้านี่แหละ ให้แปลบทความนี้ค่ะ อ่า ให้แปลบทความนี้ และตอบคำถาม คำถามมันจะมีด้านล่างสี่ข้อนี้ เห็นไหมในแบบฝึกหัดของเราหน้าสิบเจ็ดนะคะ
ครับ
เอ็นค่ะ
โอเค
เห็นแล้วครับ
Have a good day. See you on Friday.
Thank you teacher.
Goodbye
บ๊ายบาย
Goodbye.
Bye.
บ๊ายบายจะไปยีจีไป
Goodbye. ครูคะหนูอยากจะบอกว่า